สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ waygrit นะ วันนี้ผมมีคอนเทนต์หนึ่งซึ่ง เอาแฟค สี่ ดาวเนี่ยก็คือใส่ลงบิทเนาะใส่ทั้งเซตเลย ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่รู้สึกว่า หินมากๆเลยนะ อาจจะทำได้หรือเปล่าทำได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาคำๆพอเนาะก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยทุกคนมา โอเคครับอ่าทีนี้ผมก็จะเอาทุกตัวเนี่ยที่ลงบิทเนี่ย ใส่แฟค สี่ ดาวเนาะผมก็เซตไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่เลยนะ นี่เลยเซตไปที่เรียบร้อยแล้วคือแบบว่า หาทำสุดๆใครเป็นคนคิดเนี่ยหาทำมาก จริงหาทำจริง นี่เลย โอ้โหจะไหวหรือเปล่าเนี่ยคือมันมันไม่ได้ใส่เป็นเซตนะ มันใส่เป็นยำยำยำหมดเลยอ่ะ ก็จะรอดหรือไม่รอดก็ไปดูกันเลยเอาคำคำพออันนี้คือผมลงชั้นสิบสองเลยนะ ลงชั้นสิบสองเลยโอ้โหจะรอดหรือไม่รอดเนี่ย ก็แอบวันๆอยู่นะ ลงชั้นสิบสองกันเลยทีเดียว อ่ะข้างบนเนี่ยผมก็จะเอาทีมเนชั่นลง ทีมเนชั่น ก็ อีกตัวอ๋อเบนเน็ต เอาเบนเน็ตไปแล้ว เซ็งลิงโอ้ลืมลืม ชั้นบนชั้นล่างก็ นี่เลย อีกคนหนึ่งฟิกอ่า นี่เลยจะรอดหรือไม่รอด มาดูกันในคลิปนี้เลย โอ้โหหาทำจริง มา ไปก่อน เอาแค่แบบคำๆพอนะไม่เอาผ่าน น่าจะได้แหละ
話が通じないなら叩くまでです。
ปาดกัน
逃げ道はあります。
อุ้ย
見切りました。
熱々でしょ。
ใจเย็นใจเย็นอ่ะเรียบร้อย
勉強に。
โอ้เอามาอย่าขอ ขออีกตาหนึ่ง โอ้เริ่มแรกก็ไปไม่รอดแล้วอ่ะ <laughs> เริ่มแรกก็ไปไม่รอดแล้ว
逃げ道はありません。この件はわかるかい？形答えを入
โหแล้วดูรีพลังนี่ โอ้
師匠の技
ここより寂滅の時。
บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว รีบพลังงาน ปึ๊บ โอ้ย โอ้ย อ่า เรียบร้อย โอ้โห โห ตายหมดเลย หาทำจริง คอนเทนต์นี้ <laughs> โอ้โห <laughs> โอ้ สุดๆ ก็ประมาณนี้เลยละ ไม่รอด แฟคสี่ดาวทั้งเซต โอเคครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ผลประกอบการก็คือ อย่าหาทำไม่รอด ประมาณนี้เนาะขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผม waygrit ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคอนเทนต์หน้าเด้ออย่าหาทำทุกคนเอาแฟค สี่ดาวลงบิทไม่ไหว